สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางวัฒนาชัยเจริญรถบ้านนะครับก็มีเจ้า Ford Ranger นะครับตัวนี้ นะครับจดทะเบียนปี 2551 นะครับเป็นตัว High Rider นะครับเป็นตัวสูงนะครับตัวสูงแล้วนะครับตัวนี้เป็นรถ มือเดียวเหมือนกันนะครับมือเดียวเจ้าของเดียวเป็นรถผู้หญิงใช้นะครับ ก็ผ่านไฟแนนซ์มาหลายคนนะครับผ่านไฟแนนซ์มาหลาย ไฟแนนซ์นะครับแต่ก็เป็นชื่อคนเดียวเหมือนเดิมนะครับก็กู้นะครับไม่รู้ว่าเขามีความจำเป็นยังไงนะครับแต่เป็นเจ้าของเดียวนะครับคันนี้เปิดแคปได้นะครับเป็นเครื่อง common rail แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาดูสภาพภายนอกรอบรถนะครับว่าเป็นสภาพยังไงบ้างนะครับสีเดิมเกือบทั้งคันนะครับ ดูได้เลยมีริ้วรอยบ้างนะครับนี่ ยางก็เป็นของกู๊ดเยียร์นะครับ สภาพก็ยังพอใช้นะครับแต่เราดูจากดอกยางนะครับแข็งนิดนึงนะครับอาจจะมีเสียงเล็กน้อยนะ บางๆนะครับ บางๆแต่ยังไม่ขัดสีนะครับขัดสีน่าจะขึ้นสวยกว่าเดิมนะครับเป็นไฟฟ้านะครับไฟฟ้านะครับนี่ พวงมาลัยก็จะมีการใช้งานที่ค่อนข้าง เยอะหน่อยก็คันนี้ก็ 260,000 นะครับ แต่ถ้าถามนะครับคือดูจากฟอร์ดนะครับส่วนมากนะครับส่วนมากพวงมาลัยจะไปเกือบทุกคันนะครับ เพราะว่าวัสดุที่ทำนะครับไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ วัสดุฟอร์ดส่วนมาก เหมาะไม่เหมาะกับบ้านเราเท่าไหร่นะครับความร้อนเค็มมือเค็มอะไรพวกนี้นะครับก็ ถ้าดีนะครับก็เดี๋ยวสวมตัวสวมพวงมาลัยให้นะครับหรือถ้าเราเอาไปนะครับถ้าอยากสวยหน่อยก็เอาไปหุ้มหนังหน่อยนะครับก็ราคา 2-3 พันเป็นหนังแท้นะครับก็จะดูสวยขึ้นนะครับ ภายในนะครับเบาะอันนี้เขาสวมมานะครับ คอนโซลสภาพยังดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับคันนี้ผมไม่ได้เอาเล่มมานะครับแต่เป็นรถมือเดียวแน่นอนนะครับเนี่ยเปิดแคปได้นะครับ เปิดแคปได้เลยนะครับสภาพ ก็เบาะค่อนข้างโอเคนะครับจะแคบนิดนึงนะครับแต่ก็สามารถเลื่อนเบาะปรับได้เล็กน้อยนะครับเบาะยังสภาพดีนะครับ เปิดแคปน็อตทุกอย่างนะครับไม่ขยับนะครับ ดูได้เลยนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ คันนี้สีขาวนะครับ รถบ้านเลยจะออกเหลืองนิดนึงนะครับเดี๋ยวขัดสีนะครับ ดูนะครับบางๆยางดีนะครับริ้วรอย นี่นะครับริ้วรอย บางๆนะครับ นี่เลยเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะครับแม็กไลเนอร์สวยนะครับสวยสวยสวยมากเลยนะครับ ไม่ได้ใช้งานหนักเท่าไหร่นะครับคันนี้นะครับไม่ใช้งานหนักยังไงนะครับ ก็ดูจากแม็กไลเนอร์ไม่มีริ้วรอยมาก หลังหัวเก๋งไม่มีรอยอะไรกระแทกหรือสีกระเทาะนะครับแล้วก็ แม็กไลเนอร์ตัวนี้ไม่เคยเจาะติดคอกนะครับถ้ารถใช้งานหนักหรือบรรทุกหนักนะครับ แม็กไลเนอร์ต้องมีสภาพที่ค่อนข้างเยินนะครับแล้วก็ จะมีรอยเจาะติดคอกบรรทุกหนักนะครับเสริมแหนบอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่บางๆเลยนะครับบางๆนะครับ ก็เดิมเกือบทั้งคันนะครับอาจจะมีเคยเก็บสีแค่กันชนหน้านะครับ นี่เม็ดโอเม็ดอาร์คนะครับไอ้น็อตนะครับเดิมๆนะครับไม่ขยับตัวนี้นะครับไม่สามารถแกะได้นะแกะยากมากนะครับต้องแกะพลาสติกตัวนี้ออกก่อนนะครับถึงจะแกะยางออกได้นะครับเราก็ดูเรื่องเส้นนะครับเส้นต่างๆนะครับเส้น ซิลิโคนก็ ยังสภาพสวยนะครับก็ไม่น่าจะ คว่ำหรือชนมานะครับ สีไม่หนานะครับบางๆบางๆนะครับภาษี มีนา64นะครับก็ได้อีก2เดือนกว่าๆนะครับ อาจจะเคยเก็บสีแค่กันชนหน้านะครับแต่ทุกอย่างนอกนั้นเดิมนะครับจะมีริ้วรอยนะครับนี่ เล็กน้อยสะเก็ดหินนะครับ นี่นิดนึงนะครับ ไม่น่าใช่สะเก็ดหินน่าจะเคยใส่ กันแมลงมานะครับ อันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับรถผู้หญิงใช้นะครับ ดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง common rail นะครับ 2.5 นะครับ Duratorq นะครับ นี่ครับ ดูหัวน็อตกันก่อนนะครับแก้มไม่ขยับนะครับไม่ขยับ นะครับดูหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ นี่นะครับไม่ขยับนะครับ เดิมๆเลยนะครับดูห้องเครื่องนะครับสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับ คานหน้าบางๆไม่เคยโป๊นะครับไม่เคยไล่มานะครับภาษา ช่างภาษา คนขายรถนะครับจะพอใช้ว่าไล่มานะครับ นี่ครับน็อตเดิมๆนะครับไม่เคยแกะนะครับไม่เคยแกะทำสีเลยเพราะว่า ถ้ารถไม่เคยทำสีนะครับแกะแก้มจะไม่เคยแกะอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเคยแกะอาจจะเบียดมาเล็กน้อยทำสีอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็ดู โลโก้ฟอร์ดนะครับ ทุกชิ้นของอะไรของฟอร์ดจะมีโลโก้ฟอร์ดหมดเลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับ จะมีโลโก้ฟอร์ดกับยี่ห้ออะไรสักอย่างนี่นะครับนิดนึง นะครับของฟอร์ด เครื่องกรองแห้งเป็น Duratorq 2.5 นะครับ 2.5 เม็ดนี่ครับฟอร์ดนะครับ หมุดเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับฟังเสียงเครื่องกันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นเสียงเครื่องยนต์เสียงมีเสียงยังไงบ้างนะครับ คันนี้ แบตอ่อนนิดนึงนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแบตใหม่ แบตจะอ่อนเราจะรู้สึกว่าได้ลากนิดนึงนะครับเพราะว่ากำลังแบตไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นะครับ เสียงเครื่องก็นิ่มๆนะครับดูแล torque จะเป็นเสียงสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ เสียงประมาณนี้อยู่แล้วนะครับดูกำลังอัดนะครับ ไม่มีไอนะครับพวกนี้รถฟอร์ดไม่มีไอถ้ามีไอก็ แสดงว่าเครื่องมีปัญหานะครับหลวมนะครับกับพวกโตโยต้าจะไม่มีแต่ถ้าเป็นเทียบกับอีซูจะมีบ้างนะครับโดยเฉพาะ common rail ตัวแรกๆนะครับ มีแต่ยังใช้งานได้อีกนานนะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องนั้นนะครับ เสียงเครื่องแล้วก็ดูเรื่องระบบ ระบายความร้อนนะครับ อันนี้ผมขี่มาก็ 3-4 กิโลแล้วนะครับ สตาร์ทไว้แล้วก็เรา ก่อนจะเปิดให้สุดนะครับแง้มก่อนนะครับให้แรงดันออกถ้ามันแรงดันจนมากขนาดเราแย้มยังออกตลอดอย่าไปเปิดนะครับเดี๋ยวมีอันตรายมากนะครับ เราต้อง คุ้นชินกับมันหรือว่า เคยดูแล้วนะครับบ่อยๆนะครับนี่ครับ ระบบน้ำ ปกตินะครับ ระบบน้ำ มีการไหลเวียนไม่มีฟองอากาศนะครับ แล้วก็สภาพน้ำยานะครับถามว่าสีก็เปลี่ยนก็แต่สภาพ เราจับดูนะครับจะเป็นลื่นๆยังใช้งานได้นะครับแต่ ถามว่าควรเปลี่ยนดีไหมดีที่สุดไม่ดีที่สุดครับเพราะว่าถ้าดีที่สุดเรา ควรเปลี่ยนน้ำยาตัวใหม่นะครับให้มีสีช่วยในเรื่องอะไรสี จะทำให้เรารู้ในเรื่องของจุดที่รั่วซึมนะครับ ถ้า มันจะมีคราบต่างๆที่เป็นสีถ้าเป็นสีเขียวก็จะเป็นคราบเขียวแสดงว่าจุดนั้นมีการรั่วซึมนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาลองขับนะครับท่านใดสนใจคันนี้นะครับ 189,000 บาท 189,000 บาทเท่านั้นนะครับสภาพรถต่างๆถือว่าโอเคเลยครับคันนี้สีเจิมกับทั้งคันนะครับ รอบรถจะประมาณนี้เลยเป็นระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ท่านใดหารถใช้งานราคาไม่แรงนะครับคันนี้ไม่แพงนะครับ 189,000 บาทเท่านั้นนะครับเล่มพร้อมมือเดียวนะครับมือเดียวหายากอยู่นะครับรถหายากอยู่ เราไม่ต้องไปลุ้นที่จะไปวิ่งไปดูที่นั่นที่นี่ที่นี่เลยละเยอะๆนะครับ มาที่นี่ก่อนได้ครับคุยราคากันได้นะครับได้รถดีๆไปใช้แน่นอนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคันนี้นะครับ ถึงคันนี้เราไม่ชอบนะครับเผื่อมีคันหน้าที่เราชอบนะครับว่าจะเป็น Isuzu Toyota Mitsubishi ต่างๆนะครับ Ford นะครับ มีหมดนะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองขับนะครับ ลองขับนะครับ เกียร์ก็โอเคนะครับจะมีหลวมนิดนึงเรื่องบูทนะครับเพราะว่ารถใช้งานมาประมาณนี้ก็ต้องมีบ้างนะครับ แต่ ผมก็จะ ทำการแก้ไขให้อยู่นะครับ นะครับลองขับดูนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงบ้างแต่ที่เคยขับพวกฟอร์ดนะครับ อัตราเร่งกับช่วงล่างเขาดีมากนะครับดีมากเลยนะครับ ไม่ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ น้ำมันก็จะหมด <laughs> นะครับก็อัตราเร่งดีเลยครับ นะครับ วิ่งดีมากนะครับ ก็จะค่ำนิดนึงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับคันนี้ 189,000 บาทนะครับ 189,000 บาทนะครับ ก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 098 นะครับ 274 4279 เบอร์ 098 นะครับ 274 4279 โทรมานัดดูรถได้ครับไม่ต้องมัดจำนะครับขอแค่ว่า แจ้งมาก่อนว่าจะเดินทางมาดูนะครับผมล็อกไว้ให้ได้นะครับ ถ้ามาเลยนะครับบางทีรถจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะว่าผมอีกนะครับเพราะว่า ผมให้คนที่เดินทางสิทธิ์ที่คนเดินทางต้องได้ดูนะครับ ไม่จบกันก็ไม่ว่ากันนะครับผมนะครับ ก็มาดูได้เลยนะครับหรือผ่านมาตั้งใจผ่านมาแค่แวะดูก็ได้นะครับที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นเต็นท์เล็กๆนะครับเต็นท์รถเล็กๆแต่คัดเลือกรถที่สภาพดีนะครับ จะเป็นรถบ้านทั้งนั้นนะครับ คันนี้นะครับ ID Line ผมเบอร์ ID Line ก็ 094 นะครับ 475 4441 นะครับ 094 475 4441 นะครับ ก็เบอร์โทรเบอร์เดิมนะครับขอเข้าเกียร์นิดนึงนะครับ ไม่มีมือเข้าเกียร์ <laughs> นะครับ ท่านใดสนใจ 189,000 บาทนะครับเป็นตัวสูงนะครับ ใช้งานแบบ ลุยได้นะครับลุยได้ในระดับหนึ่งนะครับไม่ต่ำนะครับพื้นไม่ติดนะครับ จากการขับขี่นะครับรถ จะมีอาการสั่นเล็กน้อยในของช่วงล่างที่เกิดจากยางนะครับ ดูแล้วเกิดจากยางเรื่องยางไม่ถ่วงนะครับเพราะว่าพวงมาลัยจะมีสั่นนิดเล็กๆนะครับน้อยๆนะครับ ส่วนเครื่อง ไม่มีปัญหานะครับไม่กระพือนะครับยางแท่นเครื่องดีอัตราเร่งดีไม่วูบนะครับวิ่งดีนะครับ คันนี้ภาษีไม่ขาดเล่มพร้อมเลยนะครับ ฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด กระดิ่งนะครับแจ้งเตือนนะครับเผื่อมีรถคันใหม่ๆนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ลงไม่ให้ดูนะครับ เผื่อท่านกำลังหารถใช้อยู่ไม่ว่าจะตอนนี้หรือในอนาคตนะครับทุกคนมีโอกาสที่จะมีรถทั้งนั้นนะครับ จะมีสดบ้างผ่อนบ้างผ่อนได้สดได้นะครับเป็นบางคันนะครับ บางคันก็ถ้ามันราคารถมันยังดีแต่ยอดจัดไฟแนนซ์บางไฟแนนซ์ที่ผมมีอยู่มันให้น้อยนะครับเขาให้น้อย บางไฟแนนซ์ที่เขาให้น้อยผมก็จะไม่ค่อยอยากจะจัดนะครับเพราะว่า เราจะต้องใช้เงินดาวน์เยอะมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับกับ คนทำรถนะครับหารถบ้านรถดีๆมาใช้มาหาขายนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ